สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำไก่ย่างสไตล์ญี่ปุ่น หรือที่เขาเรียกกันว่ายากิโทรินั่นเอง หลังจากที่ได้ไปลองชิมเมนูนี้นะคะ ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์อิซากายะ เราก็รู้สึกมันไม่น่าจะยากมั้ง ก็เลยลองมาทำเองดูนะคะ ก็ศึกษาวิธีการทำจากคลิปใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ พอถึงเวลาลงมือทำเองจะกินได้ไหมไปดูกัน เริ่มจากการเตรียมเอาเนื้อไก่นะคะ ไปเสียบไม้แช่ตู้เย็นไว้ เนื้อไก่เนี่ยนะคะ เราใช้เป็นสะโพกไก่ แล้วก็เอามาตัดแต่งเนาะให้มันพอดีคำ แล้วก็เอามาเสียบไม้สลับกับต้นหอมญี่ปุ่น เศษเนื้อไก่กับกระดูกที่เหลือไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราเอามาใช้เคี่ยวทำซอสกัน เศษไขมันหนัง แล้วก็เศษกระดูกนะคะ เอามาย่างรวมกับต้นหอมญี่ปุ่น กลิ่นหอมเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะย่างต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ให้มีความแบบ ไม่ไหม้ติดกระทะนิดนึง พอย่างได้ที่แล้วนะคะ ก็เท โชยุญี่ปุ่นลงไป ตามด้วยมิรินแล้วก็สาเก เพิ่มความหวานด้วยการใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ ซอสเนี่ยจะมีรสชาติออกหวานๆเค็มๆ แต่ว่าเราไม่ได้แบบตวงตามสูตรของคลิปไหนเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าแบบโชยุที่เราใช้ยี่ห้อที่เราใช้เนี่ยมันมีความเข้มข้นขนาดไหน เราก็เลยเน้นแบบ กะกะเอาแล้วก็ใช้วิธีชิมเอานะคะ จะบอกว่ากลิ่นคือแบบหอมมาก คืออยากกินแล้วอะ แต่เราก็ต้องเคี่ยวซอสต่อไปนะคะ สักประมาณ 15-20 นาทีก็สังเกตซอสเอาแบบ ให้มัน รู้สึกว่ามันหนืดๆนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คอยชิมด้วยค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่มันงวดลงเนาะ มันก็จะมีความเค็มที่เพิ่มขึ้น ถ้าเราชิมแล้วมันเค็มไปเราก็เติมน้ำได้นะ จะบอกว่าในกระทะที่เห็นนี่คือทำเผื่ออนาคตแล้วนะคะ ก็คือสามารถใช้แบบในการปิ้งย่างยากิโทริเนี่ยได้หลายครั้งเลย พอน้ำซอสข้นได้ที่นะคะ ถ้ารสชาติมันลงตัวแล้วเนี่ย ก็ปิดแก๊ส จากนั้นก็พักให้เย็น แล้วกรองเอาแต่น้ำนะคะ ถึงเวลาที่รอคอยแล้ว มาเรามาชิมกัน วิธีการนะคะ ก็คือเราจะย่างเนื้อสัตว์เนี่ยให้สุกก่อนในระดับหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เคลือบซอสที่เราเตรียมไว้นะ แล้วก็เอามาย่างใหม่ แต่ถ้าใครชอบแบบซอสแบบเข้มข้นฉ่ำๆ อยากจะเคลือบซอส 2-3 รอบก็แล้วแต่เลยนะ เรามาย่างกินบนดาดฟ้าบ้านในช่วงเย็นๆนะคะ พระอาทิตย์ตก แล้วก็เปิดเพลงคลอๆไปด้วยกับเครื่องดื่มเย็นๆนะ จะบอกว่าฟินมากเวอร์ สรุป 3 คำสั้นๆนะคะ คือ ดี ดี แล้วก็ดีค่ะ คือเราชิมทุกอย่างก่อนแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะ ดูสิ ความฉ่ำ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ